ไม่กูไลค์แล้ววะ ที่มึงอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ ด้วยนะเว้ย
เออใช่ อะไร
เอาเฮ้ย
อะไรยัง
บอกอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เด้อ
อ๋อโอเค อ๋อโอเค
โอเคแต่กูอ่ะ
โอ้ยห้าวไง น้องกดเลยกดเลยโอเคครับพี่อ้าวมึงปิดแชทกูเหรอ
เอ้าทำไมกูละ ปิดแชทเลย ไม่ได้ปิด เฮ้ย
เสียงวะเสียงกูวะฮัลโหลเทส
ได้ยินดิทำไมไม่ได้ยินอ่ะ
อุ้ยเสียงคนหรอ
เฮ้ยโอ้โห
Match.
อุ้ยเจอเลยว่ะโอ้โห
เจอเร็วเลย
นี่ก็โหดเลยดิ
ครับครับฟู
They have no idea how heartless I am.
สวัสดีครับฟู
จอแม่งชัดมาก
ดี
ชัดมากโหดมาก
กี่บาท
ที่ลงที่พี่โรงงานกูขาย
เท่าไหร่
จาก จากหกพันกว่าบาทมั้งเหลือสองพันหก
อุ้ย
จัดเลยอะ พอมาเซลล์กูรออะไรอะ
ลดกี่เปอร์เซ็นต์วะน่ะ หกสิบ แปดสิบ
จอโคตรโหเชี่ยกู
เจ็ดสิบกว่า
รู้สึกว่ากูโหดโหดมากเลยแต่มันนะโหดโหดเลยโหดเลย
กี่เฮิร์ตแสนแสนเฮิร์ตปะ
รอร้อยแปดสิบล้านเฮิร์ต
เอา
ร้อยแปดสิบล้านเฮิร์ตอะ
จอเท่าไหร่แปดร้อยคูณหกร้อย
อ่ายี่สิบสี่ล้านนิ้ว
เย่ แปดร้อยคูณหกร้อย จอใหญ่กว่าโทรศัพท์นิดนึง
อืมนิดนึง ยี่สิบสี่ล้านนิ้วเลยนะ
แล้วกดหมดทำไมทำไมเนี่ย อันเลด
กูโม กูโมทนาอะไร แรง
เออ
มึงอ่านดิคอมเมนทีฟเนี่ย
อันเลด
เฮ้ย
เลดอัน
ไก่กับไข่อะไรคือกันกันวะ
ไข่ดิ
เฮ้ย
ชื่อเศษดิ
เฮ้ย พวกนี้พวกบอยไม่เล่นกันไงวะ
Can bring people back from the dead.
เล่นอีกตีหนึ่ง
Anyone?
อ๋อ
No constraints?
ครบแล้วเนี่ย
Interesting.
มันมันเล่นกับ
เดี๋ยวพวกเราไม่สำคัญ
มันมันไม่เล่นกับกูแพ้กูบอกแค่นี้แหละกูไปดูประวัติแล้ว
ใช่เหรอ
เออลองไปดูประวัติกูเล่นกับกูชนะทุกตา
ใช่เหรอไม่เชื่อ
สู้ คริสเตียโนโรนัลโด
What?
เมสซี่
เฮ้ย
What are you saying, man?
เมสซี่
อ้าว
Low, low, low.
Hello, hello. Messi.
Blue.
เฮ้ย
Ish.
B B B.
B?
กู
Yeah, I just want for you. This guy, uh, go help.
เมสซี่
เรือ อิส
เมสซี่
โน โรนั่นสิ ก ลางเพื่อน
Minus seventy-eight.
Oh.
Cypher B man.
Hey, hey, what, what, bro,
B, B, B.
โอ้หกสิบ
tell me, man. One heaven, one heaven.
เออมีมีมีเฮเว่นตัวหนึ่งสองดิ
Can rotate. Probably rotating.
เนี่ยมันมีตัวหนึ่งเบื้อนระวังนะแถวนี้นะ
กูรู้สึกว่ากูโหดมาก
ไม่
บี
Thirty seconds left. Spike planted.
Both pillar.
One enemy remaining.
Nice, last last.
อุ้ยเฮีย
Last player standing.
อะไรอะมันฟุกเข้าหัวกูวะ จริงว่ามันมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยวะ
เออ ยังว่าเมื่อน
ที่มึงกูวะเพื่อน
Blood.
อ๋อ
Try.
โอ้ฟ็อกซี่ กู
Nice try, nice try.
ไม่เหมือนฟ็อกซี่ในเนี่ยเลย
เขาบอกไหนไตร
La máquina de muerte muere hoy.
ไหนร้อยแปด สิบเฮิ
Zero six, why didn't you tell me
ร์ตซ์
เฮ้ยมึงรอกูแป๊บนึงดิ
about You could have said something, man.
ต้องปรับตัวก่อนดิ
You know, you died mid, but you didn't tell me that you man. I tried to try to trade you.
โอ้คิดมารัวๆเลยทีนี้ แปลออกคำเดียวคำว่า something
โอ้ยโอ้โห
อืม สุดยอดเลย <laughs>
I will, I will. B, B.
คิดได้เหรอ
Yeah, B.
ไอ้ตามเมื่อกี้มันมา A ป่ะ หรือว่ามัน B ยาวเลย
มัน เข้าบี แค่มันแยกเล่น
Jogging.
Reloading.
เอ็กเตอร์ด้วย
เจาะเจาะ
Still be mid, still be mid. Both them. One hit. Nice.
เพื่อนอ่ะพี่ชายพี่เข้าไงก็ตายกลางเพื่อนกลางเต็มเลย
โดนหนึ่งนัด
Almost dead. One more mid together. On the left, Cypher.
Spike planted.
มองเอ
Cutting their vision.
Cypher on site, I think.
Last player standing.
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหไอ้เฮียไปปืนดีดวะปืนไปไหนน่ะ
Good eco.
Safe.
อืมไม่ชินจอไง
What will it be this time?
กระสุนไปไหนน่ะ
อืมไม่ชินจอ
ลื่นไหลเกินไปเฮียเดินนิดเดียวไปยนุเลยอะแบบโคตรโหโคตรตึงอะเพื่อน
<laughs>
กูอยู่เอบีเองเข้าไม่ได้หรอก
เอเพื่อน
เอเลยเอเลย
One A.
ตัวตัวเดียวอ่ะที่มันสโมกมันมีสโมกว่ะมีมีเสียงอมเลย
They might rotate since they know Cypher here.
They walk in. Okay.
บีระวังบี
Yep.
ดูอยู่ดู อยู่
I don't see them anymore.
ดีไม่มีเลย
K B.
มันไปบีนะ
Cam mid.
I mean the B. Don't leave it, don't leave it.
คุยเอาคุยอะ
อุ้ย
They like to read.
เฮ้ยทำไมต้องพูดคำหยาบน้อง
<laughs>
They going A, I think.
คุยอะคุยอะ
เฮ้ย เข้า กลางเพื่อน
Yeah, yeah, come here, come here.
กลาง ทู เอ
Bro!
ฮะอะไรวะ
Cypher, they already passed you long time ago, man.
Thirty seconds left. Spike planted. Still in sight. Cutting their vision.
Heaven one, Cypher on your left.
Nice. Can can ramp.
One screen.
Play together, play together.
One screen, one screen.
Yeah, yeah, you are.
Last player standing.
โอ้โห
โอ้โหเฮีย
I don't like your toy, Cypher. Don't spy me.
เฮ้ยมึงสั่งอะไรนักหนาวะมึงสั่งอะไรนักหนากูถามหน่อยดิสั่งเฮียนักหนาไอสัตว์มามาเดี๋ยวมาเฮ้ยใครได้มาดูกูเลยโอ้โหมันอยู่มิเทียกันสามสี่ตัววะนะโอ้แหลกอะไรเนี่ยอ๋อมึงไปอยู่มิดกันคุยอะไรกันเยอะแยะวะโอ้
Up.
เออ
Yep, yep.
No. Uh, Skylo, Skylo, one H P.
One enemy remaining.
มึงอยู่มิดกันแบบ
อืม
Spike down B.
B side.
ยี่สิบสอง
ว่ามิดแตกกันจัดอะ
Nice.
You were a boulder.
เฮีย
I am a mountain.
จริงว่ะเพื่อนอ้าย
มึงเข้าใจที่กูสื่อปะ
I couldn't kill us.
สื่อนะ
There, there.
ถามเลยปะล่ะ <laughs>
กูไม่ไรละกูเล่นธรรมดาละวอจริงละ
โอ้ยทำไมอ่ะ
กูไม่ไรละ
มึงจะเอาจริงเหรอวะ
อืม
No prisoners.